สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ยังคงที่จะต้องเตือนอีก นะผมว่าผมเตือนหลายครั้งนะครับ คือผมไม่อยากให้ใครเนี่ยต้องเสียเงินก่อนนะครับ พี่ๆลองคิดดูนะครับ เรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ย3 วันที่แล้วเนี่ยเห็นไหมข่าวเนี่ย เกิดการสูญเสียผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัว สถาบันครอบครัวนะครับที่สูญเสีย นะครับ ก็เกิดจากการโอนเงินก่อนนี่แหละ นะครับ อย่างเช่นเหตุการณ์วันนี้นะครับ ก็มีพี่เขาทักมานะครับ ก็ดีแล้วที่ยังไม่ได้โอนอะไรนะครับ ทักสอบถามมันก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะตระหนักนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับ คือไม่อยากให้ใครเสียเงินก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณช้ำแน่ นะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยนะครับไอ้บริษัทอะไรเนี่ย แคชจอยอีซี่เนี่ย คือมันเหมือนกันหมดพี่ ถ้าพี่สอบถามผมมาเนี่ยว่ามันเป็นมิจฉาชีพไหม นะผมตอบเลยนะครับว่าเป็นนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีบริษัทแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะเอกสารนะฮะ สถาบันธนาคารแห่งประเทศไทย เนี่ยตามกฎหมายอะไรของเขาเนี่ย อันนี้มันเป็นเอกสารปลอมนะครับ พี่ๆจำไว้นะครับ พอพี่จะยกเลิก พี่ดูนะ เห็นไหมมันจะบอกให้พี่เนี่ยไปยกเลิกที่บริษัท นะ และเตรียมเงินด้วย เห็นไหมครับ การยกเลิกเห็นไหมต้องเสียเงินน่ะ คุณยังไม่ได้เงินเขาสักบาทอ่ะ คุณแค่สมัครอ่ะ เข้าใจไหมฮะ คุณแค่สมัคร แล้วมันจะเอาเงินคุณแล้วอ่ะ แล้วใครจะไปอ่ะ บริษัทนั้นอ่ะใครจะไป อยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย มันก็รู้ว่าพี่อยู่ที่ไหนบัตรตามบัตรประชาชนตามที่ทำงานที่พี่กรอกข้อมูลไปให้อ่ะ แล้วมันอยู่ไกลกันน่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันต้องการให้พี่เนี่ยนะไปเซ็นยกเลิกที่บริษัท ถ้ายกเลิกไม่ได้ เห็นไหมต้องเสียเงินน่ะ เดี๋ยวมันก็บอกพี่ให้โอนเงินเอา เชื่อผมดิ มันจะเอาเงินพี่ก่อนน่ะ เอาตามนี้นะครับผมไม่อยากให้ใครต้องเสียเงินก่อนนะครับ ดูตามข่าวนะฮะเสียเงินจนเป็นหลักแสนหลักล้านขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นไงเครียด ครอบครัวเครียด ปรึกษาใครไม่ได้เลยอ่ะ เก็บกด ก็เป็นเหมือนตามข่าว เหตุการณ์แบบนี้นะครับ มีอยู่ทุกวันนะฮะ จำไว้นะครับ มีอยู่ทุกวัน มันจะใช้ชื่อหลอกลวงอ่ะ โหผมว่าเป็นร้อยบริษัทอ่ะผมเอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นร้อยบริษัทนะครับ นะผมอยากให้พวกพี่วิเคราะห์หน่อยนะครับ เนี่ยมันมาสไตล์เนี้ยให้โอนเงินก่อนเดี๋ยวพี่กรอกข้อมูลผิดอ่ะ ให้ยกเลิก ถ้าพี่ไม่ยกเลิกก็โดนฟ้องร้องดำเนินคดี ตามเดิมอ่ะมุกเดิมอ่ะพี่ ขอร้องอะฮะนะครับ แล้วถ้ากลัวเนี่ยไอ้เรื่องข้อมูล ที่ให้ไปหลักฐานเนี่ย ไม่ต้องกลัวมันไร้สาระครับ ไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัวเลย ผมกลัวแค่ว่าพี่จะโอนเงินไปก่อนเนี่ย แล้วมันเจ็บช้ำไหมอ่ะ มันรู้สึกยังไงอ่ะมันไม่น่าโง่เลยเราอะไรประมาณนี้รู้สึกเสียดายเงินอ่ะ อยากได้เงินหมื่นเงินแสนจากเขาแต่ก็โดนเงินหมื่นเช่นเดียวกันเนี่ย นะ ค่อนข้างเครียดนะครับเอาตามนี้ก่อนไอ้เรื่องหลักฐานที่ให้ข้อมูลอะไรมันไปอ่ะยังไม่ต้องซีเรียส นะครับเราสามารถแจ้งความลงบันทึกประจำวันได้นะครับว่าหลักฐานของเราที่ให้ไปอ่ะนะถ้ามันเอาไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอ่ะ เราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะเราเอาประเด็นตรงนี้ก่อนประเด็นแรกคือไม่อยากให้ใครโอนเงินก่อนไม่ว่าจะเป็นค่าสัญญาค่าหาเหวอะไรก็ได้ อย่าโอน เงินจะกี่ร้อยก็แล้วแต่เนี่ยเก็บไว้ให้ลูกดีกว่าเก็บไว้กินดีกว่าครับนะพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพหมดมันจะมาแบบฟอร์มแบบเนี้ย จำไว้นะครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ